นะครับ T6 2.2 ออโต้ครับ ลองดู
พุ่งดีไหม
<laughs> อันนี้เราออกอย่างเดียวเลย
พี่แล้วพี่ก็ได้อารมณ์ใหม่เลย
เปลี่ยนแบบ คนละ feel กันไปเลยอะ
คนละ feel คนละ feel
เกียร์นุ่มเลยไหมอาจารย์
มันมีเกียร์สองที่12เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ เกียร์ด้วยไหม
อ๋อ
ต้องดูต้องเดี๋ยวออกตัวใหม่
ครับผม เพราะว่าทำหลายอย่างเนาะ
อืม
แต่ถ้าตอนในซอยเมื่อกี้ก็ มันลื่นด้วย
ลื่นลื่นลื่น
มันลื่น <laughs> ลื่นไม่ไหวเลย
ลื่นมันมีกองหินอยู่เมื่อกี้
ครับ
มันกระชาก
นั่งรู้สึกไหมพี่
มันนิ่มขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ใช่ครับอารมณ์เปลี่ยนไปเลยอ่ะ
อืม
นี่ขับสนุกเลย
ไม่อืดใช่ไหมไม่อืด
ไม่อืดครับ รถติดติดนี่คือหายหงุดหงิดเลยอะครับ
อืม
เพราะปกติมันจะอื้ออื้อ <laughs> ใช่ครับ
รอรอบอ่ะ อืม
ถ้าเปลี่ยนเลนทีจะแซงทีก็ลำบาก โอเคหอมปากหอมคอส่งงานครับ